สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็ทั้งเน็กและพี่โน้ตนะครับผมวันนี้ก็
ครับผม
GamingDose ของเราจะมาลองเกม World of Tanks ให้ดูกันนะครับผมเกมฟรีสุดฮิต
ใช่แล้วครับ สุดฮิตนะฮะ
คือมันจะคล้ายๆกับพวกเกมอย่าง Battlefield อะไรเงี้ยที่ว่าคนชอบเกมยานพาหนะชอบลุยแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีแบบไม่อยากจะเจอเครื่องบิน
ครับ อืม
อยากเจอกันแค่แบบรถถังเท่านั้น
อ่า
ไม่อยากเจอทหารราบว่าได้ยิงกันอะไรอย่างเงี้ย
พิสูจน์ฝีมือแต่หน่วยรถถังอย่างเดียว
ก็เปลี่ยน เจอกันแค่ยานพาหนะอย่างเดียว
ครับผม
ก็เลยมาลองกันแค่เกมนี้มา ลุยกันแค่เกมนี้เลยครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียกว่าไงดี
World of Tank ครับ เรียกได้ว่าแนะนำเล่นให้ดูแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับระบบพื้นฐานของตัวเกมว่าเฮ้ยมันน่าสนุกยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืมอืม โอเค ลองเข้ามาดูในเกมเลยกัน
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเกม World of Tanks ฮะก็เป็นเกมยิงต่อสู้แบบรถถังอย่างที่เน็กได้อธิบายไปแล้วนะฮะ
อือหือ อืม อือหืออือหือ
ระบบการต่อสู้ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยมันก็จะเป็นการดวลเดือดเลยระหว่างรถถัง
อืม อืม
ด้วยกันเองทีเนี้ยจุดเด่นของเกมก็คือรถถังในเกมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบครับนอกจากจะมีให้เลือกหลายประเทศเยอะมากนะฮะ
อืมอืม อือหืออือหือ
แบบโอ้เยอรมันรัสเซียอเมริกาญี่ปุ่นอังกฤษ
คือคือทุกๆทัพที่มีส่วนร่วมในสงครามโลกที่สองเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยอ๋อ
ประเทศฝั่งยุโรป มีหมด ใช่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นเกมออนไลน์เกมอื่นเนี่ยเขาจะเป็นระบบคลาส
อืมอืมอืม
มีนักเวทมี warrior อะไรพวกนี้นะฮะแต่ในเกม
อืม อืมอืม
World of Tanks เนี่ยมันจะใช้ระบบเป็นประเภทหรือว่าคลาสของรถถังแทนนะครับ
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ตัวเกมมีกันทั้งหมด5คลาสมีรถถังเบา
อืม อืม
เน้นการเคลื่อนที่รวดเร็วนะฮะ
อืม
นี่มันจะมีบอกนะเป็น light tank รถถังเบานะฮะแล้วก็จะมีบอกว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้
อ่า
light tank เนี่ยก็เป็นรถถังเบาเน้นการเคลื่อนที่แบบรวดเร็ว
อืม อืม
ถ้าเป็นรถถังกลางนะฮะ medium tank ก็
อืมอืมอืม
เน้นสายสมดุลเข้าทำภารกิจ
ทุกทำได้ทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง support เพื่อน
อยู่กลางๆ
เกาะกลางๆเคลื่อนที่กลางๆ
อืมอืม ปืนกลางๆทุกอย่างโอเค
ครับผมแล้วก็มี heavy tank รถถังหนักอันนี้
อืม
สายลุยเน้นซัดกัน
ช้า ปืนหนักแต่ช้าอืม
ปืนหนัก แล้วก็มีคลาสพิเศษ2คลาสครับเป็น Tank Destroyer นะฮะตัวนี้ก็คือแบบมาเพื่อทำลายรถถังโดยเฉพาะ
คือ ปืนหนักมากเลยแต่เกราะแทบไม่มีเลย
อย่างนี้ Valentine AT
อ่า
Tank Destroyer เป็นเหมือนแบบ sniper ในเกมนี้
อืมอืม
ครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพวก Artillery ก็คือพลปืนใหญ่ใช่ฮะรถถังปืนใหญ่อันนี้ก็จะเน้นการแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราไปแคมป์
ปืนใหญ่ อืม แอบไปสักที่หนึ่ง
เราไปแคมป์
แล้วยิงถล่มใส่ไอ้พวกนี้อ๋อ
ตามนั้น ครับผม ตามนั้นแล้วทีนี้เนี่ยตัวเกมก็จะแบ่งรถถังออกเป็น tier ครับเพื่อให้เกิดความยุติธรรมบางคนอาจจะบอกเอ้ยผมชอบรถถังคันเล็กๆแล้วจะไปสู้ไอ้พวกรถถังสมัยใหม่ได้ยังไง
อืม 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 ไอ้พวกหนักๆมาอย่างนี้ได้ไงเออ
เกมก็แบ่งเป็นระบบ tier คือรถถังที่แบบมันอยู่ในเรียกได้ว่าอยู่ช่วงต้นของสงครามเทคโนโลยียังไม่ลึกล้ำก็สู้กัน
อืม อ่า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 อยู่ใน tier นั้น
ครับผมถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีบอกว่าไอ้เนี่ยรถถังเราเป็นรถถัง tier เท่าไหร่อย่างคันนี้ก็เป็น
อืม
tier 3นะฮะมีบอกเวลาเข้าไปสู้เนี่ยระบบมันก็จะจับคู่ให้แบบอยู่ใน tier ที่ใกล้เคียงกันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยโอ้
คือพูดเอาแค่ผู้เล่นที่เลือกรถถัง tier เดียวกับเรามาเจอกัน
ใช่แต่หลังๆเนี่ยมันจะมีแบบว่าเอ้ยห่างกันไม่เกิน
จะได้
tier หนึ่ง tier 3 tier 4 tier 4 tier 5อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเฮ้ยเอาหุ่นเอารถกระป๋อง
อ๋ออืมอืมอืม
tier 1ไปเจอ tier 8อะไรอย่างงี้ไม่มีตามนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะเอาเป็นสัก tier 3เป็น
<laughs> อ๋อ อ๋อ โอเค tier สาม
tier 3นะฮะลองดูจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมมันก็มีโหมดให้เล่นหลากหลาย
มีแรงค์อืม
มี team training มี rank mode มีอะไรแต่ว่าเราสาย
แคช
newbie ครับ
โนนิวบี้ ลองดูก่อนขอลองดูก่อน
จริงๆเนี่ยเน็กลองเล่นไปแล้ว
ลองแล้วลองแล้ว
ครับเป็นยังไงความรู้สึกของคนที่เล่นเกมสงครามอื่นมา
คือก็รู้สึกว่าไม่ได้ต่างมากแค่ว่ามันจะมีความแบบมีความซีเรียสในความเป็นรถถังนิดนึงอ่ะด้วยความที่เกมแบบรถถังเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไออย่าง
ครับผม อืมครับ
Battlefield ที่ผมเล่นปกติคือมันจะรถถังเนี่ยมันจะอยู่ในท่าที่เหมือนเป็นทหารราบที่ตัวใหญ่อ่ะเป็นทหารราบตัวใหญ่ๆเพราะงั้นมันคุณจะต้องหา
ครับผม อ่า ครับ
cover อะไรแบบนี้แต่พอเป็นเกมเนี้ยคุณจะต้องมี tactic ในความเป็นรถถังจริงอย่างเช่นการ
อืม
flank การตีโอบ
feel นั้น feel นั้น
การ concealment การแบบหลบซ่อนอันนี้ก็คือมันเป็นความซีเรียสขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ ใช่ใช่ ให้เน็กลองเล่นเลยเพราะว่าโหมดนี้ไม่มีอะไรเรายิงกันอย่างเดียว
เราใช้รถถังอะไรพี่โน้ตเลือกมาไม่ได้ผมไม่ได้คนเลือกไง มันมีอะไรให้ผมใช้บ้างเนี่ย
<laughs> มันแค่ tier 3มันก็ basic ยิงอย่างเดียว
มีอะไรให้ผมใช้บ้างไม่มีแบบ consumable อะไรแบบเติมพลังเลยเหรอ
มี เราลืมดูเรารีบ
นั่นไงล่ะ <laughs> นึกแล้วเชียว
รู้เราไม่ติดอะไรมาเลยนะเราไม่เอาดับเพลิงไม่เอาอะไรมา
นึกแล้วเชียว ผมว่าแหละ ทำไมมันดูแปลกๆวะ
เรามาถึงนี่แบบเอ้ยเรากระตือรือร้นในการจะเข้าไปยำกับศัตรูมาก
เราจะโดนเขายำครับจังหวะเราดูจังหวะเนี้ย
<laughs> จริงๆแล้วเกมนี้มันเป็นเกมที่กราฟิกแอบสวยนะในความรู้สึกผม
โอ้คือ ดูแล้วไม่เหมือนเกมฟรี
อืม
ดูแล้วเหมือนแบบพวกเกมแบบโหดๆเลยอ่ะ
ครับ คือการเล็งในเกมนี้เนี่ยมันมีความ กึ่ง arcade กึ่งความสมจริง
กึ่ง tactical คุณไม่สามารถจะแบบเห็นแล้วซัดซัดซัดเลยมันจะมีจังหวะที่คุณต้องแบบ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นนิดนึง มองหาศัตรูดูมุมให้ดีแล้วแบบสอยเข้าไป ดูกันตอนนี้ใครจะสอยบ้านเขาเหลือละพี่โน้ตไม่ได้เอา repair มาให้ผมอะโอ้โห
ไม่มี ตัวมันเด็ก
ปืนยังหันไม่โดนมันเลย
นี่ยิงเห็นไหม
โดนคนอื่นยิงด้วยโอ้โห
ถอยก่อน
ถอยไปไหนเนี่ยพี่ สายพานแหกอยู่นี่
เราขึ้นที่ด้วย speed ความเร็วสูง
สายพานมันแหกอยู่พี่ไม่ได้เอาของซ่อมให้ผมเลยอะ
ผมลืม
ไอ
ใจนี่นึกว่าแบบมันเป็น default จริงๆแล้วไม่
ไม่ใช่ครับเราต้องจับมาเองครับ
ต้องพกมา เพื่อนๆมาเหมือนมาปกป้องครับ
พี่ไปช่วยกูหน่อย
มา กรูกันเข้ามาดูเอ้ยอะไรเนี่ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย คือตรงนั้นเราตายกันหมดแล้วอะแต่แบบเอ้ยพวกนี้มึงเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมไม่เก็บ
ศัตรูมันจะตายแล้วเนี่ยมันเหลือลำเดียว
ทำไมยังเก็บ
เราชนะโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อเราเป็นเป้าให้เขาไงเพื่อนเมื่อกี้
อ๋อเราแบบเฮ้ยเข้ามา
ทุกคัน นี่มาโฟกัสที่เราคันเดียว
ล่อหลอก
เพื่อนช่วยเก็บให้ อ๋อทีมนะเนี่ย เอาทำไมอ๋อชนะแล้ว
มันจบแล้ว
ก็เอ๊ะทำไมอยู่ๆเบรกแตกวะ มันไม่น่าจะเห็นเราวะ เฮ้ยถ้ามันไม่น่าเห็นเราเดินเราออกไปได้เลยนะ โอ้เราออกไปรับแทนไอชิปเป่ง ยังเข้า
เอ้ยเอ้ยมันจะพังแล้ว
เอ้ย เราก็อีก10เราเหลือ12อ่ะพี่เราเหลือ12อ่ะพี่
เอ้ย
เราเหลือ12อ่ะ
เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
มันก็เห็นเรา
เฮ้ยเฮ้ยตาม
เอ้ยตาม
เอ้ยตาม
โอ้ แต่เราเหลือ12นะพี่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหเจียวหัว
โอ้ไรแทงมาโอ้โหโอ้ ยิงมันเน็ก
โอ้ย เร็วจังวะ
เออโดนแล้วโดนยิง เราอาศัยความเร็ว
โอ้ยคันอื่นมัน
อย่าอยู่นิ่งวิ่ง
ว้าว
เออ โกย
ตามเพื่อนไปก่อนดีกว่าตอนจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ เป็นไปได้
เออไงโอ้ย
ป้า
ในที่สุดอีกหนึ่งนัด รถ
โอ้แต่คือมันแรงมากแต่ว่า
มันโหลดนานมาก
เอาเพื่อนยิง
มันหนีไปแล้ว light tank ว่ะ พอดูอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่า light tank มันวิ่งเร็วมากฮะ
อ๋อมันมีสาระบอกว่าคนนี้เป็น sniper เหรอ
โดนแล้ว
โอ้
โอ้
ย โหลดเข้าไป
ยยิง
ยิง
ไม่โดน
ไม่โดน
อีกหนึ่งนัดเอ้ยมันขยับ เพื่อนเข้าไปบวกแล้ว
อุ้ยพี่ออกไปช้าเกิน
เอ้ย นี่แน่
โดนละหนึ่ง
คิดข้อ damage
เฮ้ยพลังมันเหลือตั้ง600
เฮ้ยตาม
แต่มันมาตั้ง4คันนะพี่นะ
เพื่อนช่วยด้วย
มันมีแซะหน้าเราอย่างนั้นแหละพี่เอ้ย119เว้ย134เอาสักนัดนึง
เอ้ยยังไงยังไงโหลดอยู่โหลดอยู่โหลดอยู่
โหลดอยู่เอ้ยถอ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 ย เพื่อนเห็นแล้ว
ยังไงยังไงเร็วรถ
พี่ยืนเลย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  ยังไงก็ไม่ถอยอยู่แล้ว เอาเลย
เพื่อน
สักที
เย้
โอ้ ได้หนึ่งคิวแล้ว ข้างหลังอย่างนี้แหละโอ
นี่แน่อ้าวมันโด้นนิดเดียวเองต้องยิงตรงนั้นวะ
เฮ้ยพี่ ว่ายิงตรงปืนป่ะพี่ยิงตรงปืนป่ะ ไม่ใช่ ยิงไม่เข้า
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยชักแย่
ยิงไม่เข้า
ไม่เข้าสัก
ไม่รู้ว่าต้องยิงตรงไหน เฮ้ยมาได้แล้ว เป็นไงครับเนี่ยครับ
โอ้ ซีเรียสกว่าที่คิดเยอะมากแต่ก็เข้าใจความสนุกอะว่ามันเป็นแบบเกมที่แบบ tactical ในความเป็นรถถังจริงๆก็
ครับผม
อยากให้มาลองเล่นกันดู
ครับ
นะครับเกมฟรี
เกมฟรี free to play
ฟรี ที่ภาพไม่เหมือนเกมฟรีเลยภาพสวยมากนะฮะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ฟรีแบบว่าเฮ้ยผมเติมแล้วผมโหด
ไม่ใช่ pay to win ไม่ใช่เลยนะครับผมก็คือต้องใช้ฝีมือเยอะมากต้องใช้ความเข้าใจทั้งระบบ
อย่าง คนอื่น ไม่ใช่อย่างนั้น ครับผม
tactical แล้วก็ระบบของแผนที่ด้วย
ใครที่เป็นแฟนๆรถถังเนี่ย
อ่า
น่าจะชอบเกมนี้แน่นอน
ใช่ครับผม
โมเดลกลยุทธ์การรบรูปแบบการต่อสู้เนี่ยทำออกมาเอาใจแฟนๆรถถังกันเลย
ใช่ ก็ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวไปโหลดได้จากลิงก์ใน
ครับผม
description ของเราเลยนะครับผมที่จะใส่ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเค
ครับ นอกจากนั้น
ก็จะถ้าใครเข้าไปโหลดเนี่ยสามารถที่จะใช้โค้ด
ครับผม
ที่เรียกว่า TANKTASTIC นะครับผมจะมีอะไรบ้างนะถ้าเกิดว่าเราใช้โค้ดนี้เข้าไปโหลด
ครับผม ได้พรีเมียม7วัน
อืม
ได้รถถังพรีเมียม1คัน
อือฮึ
ได้โก500นะฮะแล้วก็มี
อืม
100% คู
ครับผม
ก็คือ ใครที่สนใจเนี่ยอยากลองเล่น
อืม
ใช้โค้ดนี้เลย
อืมแทงทิสติก
แล้วคุณ ตั้งตัวเดี๋ยวเราขึ้น
อ๋อ
TANKTASTIC ใช้โค้ดนี้
ครับผม โอเค
ไปสมัครตามลิงก์ของเรา
ฮะ
ตั้งตัวได้
อืม
สู้คนอื่นได้แน่นอนในตอนแรก
<laughs> ได้ตั้งแต่เริ่มเลยโอเค
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
สนุกพอแล้วครับผมจะได้กลับไปลองดูกันอีกทีหนึ่งเราก็จะได้ไปฝึกให้เยอะกว่านี้ด้วย
นูบกันจริงๆ โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคน
ครับผมครับเจอกัน
บ๊ายบายสวัสดีครับ